The Face Thailand Season 6 3 เมนเทอร์เปิดศึกแย่งลูกทีมได้มีมใหม่ตั้งแต่ตอนแรก เปิดฉากตอนแรกก็ทำเอาคนดูนั่งไม่ติดกับ The Face Thailand Season 6 ที่กลับมาปะทุความเดือดสุดมันแบบไม่มีใครยอมใครภายใต้คอนเซปต์ Power of Self Own Your Value โดยมีเหล่าเมนเทอร์ตัวแม่แห่งวงการอย่างเมนเทอร์มาริยา เมนเทอร์แอนโทเนีย และเมนเทอร์แพนเค้กแท็กทีมกันคัดเลือกลูกทีมไฟแรงที่จะสร้างตำนานหน้าใหม่ให้ The Face Thailand เริ่มต้นออนแอร์ตอนแรกก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะต้องทำภารกิจคัดเลือกผู้สมัครกว่า 2,500 คนให้เหลือเพียง 15 คนสุดท้ายทำเอาเมนเทอร์ทั้ง 3 ต้องฟาดฟันกันสุดพลังเพื่อคว้าตัวลูกทีมในดวงใจมาครอบครอง และแน่นอนว่าศึกนี้ไม่มีคำว่าเบา เพราะแค่mission แรกก็มีทั้ง face shot โชว์หน้าสดแบบไร้เมคอัพระมูวอล์กวสเต็ปเดินแบบโดยไม่เปิดหน้าจน เกิดเป็นมีมมนขิงขิงของเหล่าเมนเทอร์ที่ชาวเน็ตแชร์กันสนั่นโซเชียลอย่างลาเวนเดอร์สีม่วงนะจะไม่ใช่ชมพู หรือประโยคแสบๆคันๆที่ฟาดกันยับทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันกะ รามค้างทั่วประเทศ อีกหนึ่งไฮไลท์สุดพีคที่ปังไม่แพ้กันคือการปรากฏตัวของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสม ในฐานะ master mentor ที่มาทำหน้าที่มอบโอกาสที่ 2 ให้ผู้เข้าแข่งขันที่หลุดโผได้กลับเข้ารอบอีกครั้ง ด้วยการเลือกผู้เข้าแข่งขันหนึ่งคนให้กับแต่ละทีมผ่านมุมมองที่เฉียบขาด และประสบการณ์ยาวนานในวงการจนได้มาเป็นโฉมหน้าลูกทีมสุดแซ่บทั้ง 15 คนที่จะได้เข้าสู่การแข่งขันภายในการดูแลของเมนเทอร์ทั้ง 3 ทีม เริ่มกันด้วยทีมมารีที่ประกาศขอฟอร์มทีมแบบเวียดเวียดกับเกล นางแบบมืออาชีพระดับอินเตอร์ ไฮดี้ นางงามตัวเต็ง ริมา น้องเล็กใจสู้ เมล่าเมธ นักร้องสาวเอเนอร์จีล้นและปามี่ สาวหมวยหน้าเก๋ผู้มากประสบการณ์ ต่อด้วยทีมเทเนียเมนเทอร์ผู้กลับมาในบทบาทใหม่ ด้วยความมั่นเกินร้อยที่พร้อมสู้กับทุกคนด้วยลูกทีมอย่าง มิว สาวอีสานมาไกลจากสเปน ลิตา นักแสดงที่พร้อมฟาดทุกทีม เวนิส เน็ตไอดอล LGBTQ คนดัง กวาง นางแบบ LGBTQ หน้าเก๋ที่หลายคนต้องเหลียวมองและปลั๊กเกอร์ สาวสดใสผู้รักการประกวด ปิดท้ายที่ทีมแพนเค้กเมนเทอร์สาวสวยเก่งครบเครื่องที่ได้ลูกทีมอย่าง เอมี่มาร์ค สาวหน้าหวานจากอังกฤษ ภูมิ นางแบบ LGBTQ ที่เอาอยู่ทุกลุค เอมี่ซี สาวรักธรรมชาติและท้องทะเล ไทรา นักเทนนิสทีมชาติที่พร้อมเดินสับไม่เกรงใจใครและบีบี สาวน้อยสุดมั่นที่ความสามารถเกินอายุ ใครจะอยู่ใครจะรอดหรือมีมต่อไปจะเป็นอะไรห้ามพลาดทุกความสนุกของ The Face Thailand Season 6 ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 16:30 น.ทางช่อง 3 HD และรับชมย้อนหลังได้ที่ Netflix